นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเจ้าบ่าวข้ามคืนตอนที่สิบแปด พออลิซาเบธมาเข้าทำงานปกติ สิ่งแรกที่เธอรู้สึกว่าไม่ปกตินั่นก็คือสายตารอบข้างที่มองเธอ ทุกคนไม่ได้มองมาด้วยสายตาที่ไม่ดี แต่มองด้วยรอยยิ้มแปลกๆ แม้ว่าเธอจะเดินคู่กันกับธนกรเหมือนทุกวัน แต่เขากลับยิ้มเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเดินมาส่งเธอที่โต๊ะทำงาน แล้วเขาก็ทำงานของเขาปกติ กระทั่งสิรินิดามาถึง เธอยิ้ม เธอยิ้มรับรอยยิ้มกว้างขวางที่เจ้านายสาวยิ้มกริ่มๆแปลกๆอีกหนึ่งคน รวมทั้งวายุภักษ์ที่ลงทุนมาหยุดยืนมองใบหน้าของเธอใกล้ๆชนิดพิจารณา จนอลิซาเบธเขินจัด อะไรกันคะเนี่ย สองสามีภรรยาต่างพากันหัวเราะคิกคัก เมื่อเธอถามด้วยความเขิน แหม ดาราหน้ากล้องยังไม่รู้ตัวสินะคะ เจ้านายสาวของเธอเงยหน้าพยักพเยิดกับสามีที่พยักหน้าตอบรับมาเช่นกัน ดาราหน้ากล้อง อลิซาเบธทวนคำงงๆ ก็นี่ไงคะ สิรินิดาหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมา กดกดเข้าอินสตาแกรมที่มีชื่อธนาถ่ายทอดสดวิดีโออวดแฟนของเขา พอเธอเห็นเขาเท่านั้นแหละถึงกับเขินจัด เพราะคนที่เข้าชมส่วนมากจะเป็นบรรดาเพื่อนของธนกรและพนักงานหลายๆคน มิน่าล่ะเธอถึงได้ถูกมองแปลกๆมาตั้งแต่เดินเข้ามาทำงานแล้ว โอ๊ย คุณธนา หมดกัน ความลับของเธอและเขาแตกหมดพอดี ไม่ต้องอายหรอกครับ เขารู้กันหมดแล้ว วายุภักษ์พูดแล้วหัวเราะเสียงดังเหมือนสะใจนักหนา จนเธออายแทบแทรกแผ่นดินหนี และเมื่อเห็นเธออายสิรินิดาจึงแกล้งตีสามีของเธอ อย่าแกล้งคุณอลิสสิคะเห็นไหมเธออายนะ โอ๊ย เมียจ๋า อายทำไมคนเยอะแยะ ทั้งสองพากันเข้าห้องทำงานไปแล้ว แต่เธอยังคงเขินอยู่เลย นึกแล้วโกรธชะมัด เธอหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วส่งข้อความเป็นอีโมจิหน้าโกรธส่งไปให้ตัวต้นเรื่องที่ยังคงยิ้มอยู่กับโทรศัพท์ของตนเอง คนอยากอวดแฟนท่าทางจะมีความสุขกระทั่ง ช่วงชายามบ่าย เวลาของการดื่มชาของทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องของสิรินิดาเหมือนเช่นทุกวัน และเธอก็เป็นหนึ่งในนั้น ทุกคนต้อนรับขับสู้เธอเป็นอย่างดี ดูเหมือนวายุภักษ์จะรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องระหว่างอลิซาเบธและ พี่ชายของเขา มันช่างเป็นเรื่องบังเอิญเหลือเกิน และวายุภักษ์ก็ไม่นึกแปลกใจเลยเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่ คนจะเป็นคู่กัน พรหมลิขิตมักขีดมาให้ได้พบกันเสมอ แม้แต่เรื่องที่อลิซาเบธช่วยสิรินิดา นั่นก็ถือเป็นเรื่องบังเอิญ ทั้งหมดใครจะรู้เล่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นในภายภาคหน้า เย็นนี้คุณอลิสไปทานข้าวที่บ้านสิคะ คุณแม่คงอยากจะชื่นชมว่าที่ลูกสะใภ้คนโต สิรินิดาพยักพเยิดกับสามี ซึ่งตอนนั้นอลิซาเบธได้แต่แก้มแดงๆเมื่อธนากรดึงให้เธอมานั่งเคียงข้างกันที่โซฟากับเขาอย่างเปิดเผย ธนากรยิ้มรับ มองหน้า ก้มลงมองหน้าเธอที่เอาแต่จิบกาแฟแก้เขินในมือ จนทุกคนต่างยิ้มด้วยความเอ็นดู เขาคิดจะเปิดตัวโดยไม่กลัวเลยว่าเขาอาจจะมีวันเปลี่ยนใจ สิรินิดาขยับลงมานั่งใกล้ๆกับเธอก่อนจะกอดแขนของเธอไว้ คุณแม่ชมคุณอลิสให้ฟังว่า คุณอลิสน่ะทั้งสวยทั้งน่ารัก ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณแม่น่ะใจดีใจดี สิรินิดารีบพูดให้เธอสบายใจมากยิ่งขึ้น เมื่อเห็นว่าเธอยังเกรง แต่เธอก็ไม่รู้ว่าควรจะทำเช่นใดดี นอกจากจะเอออไปตามประสา เย็นนี้เธอจึงต้องกลับบ้านใหญ่กับธนากร เขายิ้มอย่างอารมณ์ดี อย่ากังวลไปเลย แม่น่ะใจดีมาก ไม่ได้ดุเหมือนที่ใครๆเขากลัวหรอก เขารีบบอกเมื่อเห็นท่าทางประหม่าของเธอ ตอนนี้มือไม้ของเธอชื้นเหงื่อไปหมด เพราะความตื่นเต้น ก็ใครจะไปคิด เธอกับเขาตกลงจะคบกัน เพียงไม่ถึงสองสัปดาห์ แต่เธอต้องไปพบหน้ากับแม่ของเขาเสียแล้ว ทำอย่างกับว่าเขาจะรีบแต่งงานกับเธออย่างนั้นแหละ และเพราะด้วยเหตุผลนี้มันทำให้อลิซาเบธหันไปมองหน้าแฟนหนุ่มด้วยความคิดพิจารณา ทำไมเขาถึงเปิดใจรับเธอได้ง่ายดายนัก คำถาม คำถามที่เธอเองก็อยากจะรู้คำตอบ เขาหันมามองเธอเพราะรู้สึกว่าถูกเธอจ้องมอง อะไรจ๊ะที่รัก มองหน้าผมทำไม เธอเห็นเขามองกระจกเหมือนไม่แน่ใจว่ามีอะไรติดหน้าเขาอยู่หรือเปล่า นั่นทำให้เธอเผลอขำเผลอขำออกมา แน่ใจหรอคะ ที่จะให้ฉันไปพบแม่ของคุณน่ะ เขายิ้มอย่างอ่อนโยน แน่ใจสิ ถามทำไมหรอ แล้วถ้าเราเข้ากันไม่ได้ ประมาณว่าวันหนึ่งเราเกิดทะเลาะกัน แล้ว หรือใครบางคนไปเจอคนใหม่แล้วเราเลิกกันล่ะ เขาถอนหายใจ ผมรู้นะว่าคุณกลัวอลิสา แต่ผมไม่ได้มีนิสัยเจ้าชู้ จริงอยู่ว่าผมอาจจะเป็นผู้ชายที่ฉาบฉวย แต่ผมก็ไม่เคยจริงจังกับใคร แน่ใจนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่น่ะ ไม่ใช่เป็นเพราะคุณต้องการจะรับผิดชอบที่คุณพรากเอาความบริสุทธิ์ของฉันไป ในที่สุดเธอก็ถามคำถามที่เธอกลัวคำตอบออกมา ธนกรถอนหายใจก่อนที่เขาจะจอดรถข้างทางแล้วคุยกับเธอตรงๆ เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือ จับมือของเธอไว้ และเลือกที่จะสบตากับเธอตรงๆ ผมยอมรับมาตามตรงก็ได้ ว่าผมหาคุณก็เพราะผมต้องการรับผิดชอบในตัวคุณจริงๆนั่นแหละ แต่ต่อมาผมกลับชอบในทุกสิ่งที่ผมทำอยู่ ผมมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณ ได้เห็นทุกอย่างที่คุณเป็น แม้คุณจะเห็นผมเป็นแค่เซ็กข้ามคืนของคุณ ผมยอมรับว่าผมก็โกรธมาก แต่ผมทิ้งความรู้สึกที่มีความสุขนั้นไม่ได้ ทนไม่ได้ที่เห็นไอ้ปากกามันมองสะโพกคุณ ทนไม่ได้ที่เห็นคุณไปดื่มกินกับพวกผู้ชายที่พยายามจะขายขนมจีบให้คุณ และผมจะบอกเอาไว้ตรงนี้ แม้ว่ามันจะเร็วไป ว่าผมอยากมีคุณในทุกๆวันในชีวิตของผม มันฟังดูแปลกสักหน่อย แต่ผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ หรือจะให้พูดคำว่ารัก รักภายในข้ามคืน แม้กระทั่งถึงตอนนี้ เขาละสายตามาจากดวงตาที่สับสน และตื่นตระหนก อลิซาเบธมองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ผมใจเต้นแรงตอนที่ได้พบกับคุณ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงกระวนกระวายใจ ผมหวงคุณ ผม เขาอึกอัก ก่อนจะสบตาเธออีกครั้ง แล้วถอนหายใจออกมา ผมรักคุณจริงๆ รักชนิดที่ว่าถอนตัวไม่ขึ้น คุณแบบ คุณเคยไหม คุณเป็นแบบผมไหม เธอเห็นสายตาของเขา มันดูสับสน แต่เธอก็คิดตามที่เขาพูดทุกคำ ก่อนที่เขาจะดึงมือของเขามาทาบที่อกของเธอ รู้สึกไหมคะ ตอนนั้นคุณใจเต้นแรงแบบนี้หรือเปล่า เธอเห็นเขา เธอเห็นแววตาของเขาที่มันเปล่งประกาย จมูกของเขา มันมีร่องรอย และจมูกของเธอเริ่มตีบตัน เธอเริ่มหายใจแรง และน้ำตาของเธอก็เริ่มเอ่อ เขาสบตาเธอ เห็นน้ำตาของเธอคลอ จมูกของเธอแดงเรื่อ และเขาก็พยักหน้า ใช่ครับ แบบนี้แหละ และแล้วเขาก็ดึงเธอเข้ามากอดไว้ เขากระซิบถามเบาๆข้างหูของเธอ คุณรักผมไหม ใจตรงกับผมหรือเปล่า อลิสา เธอสูดจมูกสะอื้นน้อยๆ ค่ะ ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกเหมือนคุณทุกอย่าง แต่ แต่ฉันไม่เคยเชื่อ ฉันไม่เคยเชื่อเลย เพราะฉันกลัว ฉันกลัวว่าคุณแค่จะหลอกให้ฉันรักแล้วทิ้งฉันไป เขาหันมาหาเธอ สบตากับเธอตรงๆ ผมไม่มีวันทำอย่างนั้นเด็ดขาด ผมไม่มีวันจะทรยศคุณ เชื่อใจผมนะ ผมรักคุณ อลิสา สัญญาสิคะธนา คุณสัญญากับฉันนะคะ ครับ ผมสัญญา ผมจะรักคุณคนเดียว และผมจะไม่มีวันมีคนอื่น ผมสัญญา จบแล้วนะคะ เจ้าบ่าวข้ามคืนเนาะ ขอบคุณที่รับ รับฟังนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจเนาะ ก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> เขียนเองแล้วก็รู้สึกเองนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดแชร์ไปที่ Facebook ให้ตาปังก็ได้เนาะหรือว่าอยากจะให้ใครฟัง จะได้มาช่วยๆกันนะคะ ตาจะได้มีเงินจ่ายค่าหนี้ค่าสินนะคะขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้ายิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะแล้วก็ ฝากค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะอาจจะไม่รู้ เนาะ ตาเขียนนิยายด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นตาจะไม่รู้ค่ะว่าจะมีกี่ตอนเนาะก็เขียนเท่าที่จะ ไปยังตอนจบที่ตาพล็อตเรื่องเอาไว้เนาะก็เป็นตามนี้แหละตาจะลงวันละสามตอนนะคะสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ